ช่อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดี
เป็นจะได้ไปเจอ
ครับสวัสดีครับ
โอปอเนาะค่ะเนาะ
ดีมา
เจอดี
ไปหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องบอกว่ายายากับบ่ฟัง
<laughs> เจอดีครับผม
ไปเฮ็ดหยังว่า
โอ้ยกับน้องนิวแหละครับผมมันไม่ไหวเนาะ
ไม่หยังล่ะคือว่าบ่ไหวไหวบ่ไหว
เออ
บ่ตอนแรกเกิดเหตุการณ์พี่น้องพากันไปนั่งกินข้าวกันดิ
อืม กินข้าวครับ
บอกว่ายายาด้วยบ่ปล่อยยามันนั้นมันอันตรายแล้วโอปอ
มันไม่ไหวแล้วแล้วมันมีแต่ป่าเนาะ
อืม
คือขออนุญาตนะครับผมคือปวดฉี่นะฮะกับน้องนิวไม่ไหวแล้วนะครับผม
ทาง ทางใดนี่ไปปวดอยู่ไส
หน้าวัดป่าดงน้องจัก
หน้าวัดป่าดงหนองตาลครับปวดเยี่ยวอ่าปวดฉี่มากๆอ่าก็จะไปจะไปวัดก็ไกลนะฝนก็ตกนะครับผม
โอ้ทางเขานั่น ป่าหลายๆน่ะ อืม
ก็เลยอดไม่ไหวก็เลยขอถามแม่ค้าในในแถวๆนั้นแหละก็เลยบอกว่าขอไปฉี่ได้ไหมก็บอกว่าได้ก็เลยไปยกมือไหว้ขอภูมิเจ้าที่นะครับกับน้องนิวสองคนนี่แหละครับ
อืม อืมเป็นจั่งใดบัดนี้
อ่า พอตกกลางคืนเนี่ยตามเลยตามผมถึงบ้านเลย
อืม
นะครับผม
เอาอีกแล้วแม่นบ่
ฝัน ฝันเลยนะครับฝันฝันว่ามีพญานาคอะองค์สีเขียวนะใหญ่
โอ้
อืม
นะครับผมแล้วก็เห็นไปยืนผมเนี่ยไปยืนฉี่อยู่อ่าตรง
อืม
อืม
ตรงตรงทางขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนน้องนิวเนี่ยคานเอา
โอ้ ขี้ร้ายคักแท้
คือขี้ร้ายแท้น้อง
เออ
น้องนิว
นิวนี่
น้องนิวน่ะคาน
มันลื่นมันลื่น
คานคานคานขึ้นบันไดเออตรงกับไม่
เออ
ในความฝันบ่
ไม่ใช่หมานะคือคือคานคานคานขึ้นบันได
อืม
บันไดหม้องใดบ่ทันเข้าใจ
คือมันมันมันคล้ายๆเป็นรูปเหมือนพญานาคองค์ใหญ่นะครับผมองค์ใหญ่ผมก็ยืนฉี่ใช่ฝันฝันแล้วก็น้องนิวคาน
ฝันแม่นบ่นี่ อืม คลานขึ้นบันได
เขาเจอดีกันหลายเลยพี่น้อง
เออ เออคานคานขึ้นบันไดนะครับคานไปแล้วก็ไปชี้ตัวเลขผมเห็นตัวเลขนะ
เออ
อ่าตัวเลขตรงทางขึ้น
อืม
นะครับผมเห็นเป็นพอลางๆนะครับมันมันตรงกับไอตัวเลขที่ผมฝันเนี่ยสามคืนติดนะครับ
โตใดบัดนี้ ฝันบ่บอกไผนี่บ่
เออตอนแรกว่าจะไม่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 บอกยังยังไม่บอกเพราะว่ามันหลุดบ่อยอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยไม่อยากบอกอันนี้มันอดไม่ไหวไงมันสามคืนแล้วนะตัวเดียวเนี่ย
ว่า อืม
นะครับ
คลานไปชี้เลขเลย ในความฝันเป็นบันไดเป็นบ้านเป็นวัดบ่ค่ะ
อ่า
ในความฝัน
เป็นคล้ายๆพวกไอเป็นรูปปั้นใหญ่ๆนะครับพญานาคองค์สีเขียวใหญ่นะ
แบบเป็นบันไดขึ้นบ่เป็นลาน
อืมที่ที่ที่เราไปฉี่กันนะอ่า
ครับ
คนเอาง่ายๆว่าพี่น้องคนเจอดีหลายเด้
ครับ ใช่ไหม
ขนาดเอาน้ำเอาเอาเท้าไปหยั่งลงน้ำก็ยังโดนเลยโดนโดนกับที่เลยไม่ได้ไปโดนในความฝัน
อืม อืม
โอ
ครับ
้
ตรงนั้นเป็นดินแดนดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ก็เลย ก็เลยยกมือแล้วขอโทษลูกหลานขออนุญาตมันไม่ไหวจริงๆเนาะมันไกลเนาะ
อันนี้นอกวัดเด้นี่
นอกวัดครับผมไม่ใช่ในวัดนะครับผมนอกนอกวัดนะครับผมก็ยืนฉี่นะน้องหนิวก็คานแล้วก็
อื ม
ไปเห็นตัวเลขนะครับผม
อืม
อืม
มันตรงกันกับ
อย่าม่วน อย่าม่วนมันสิอันนั้นงามพื้อมันบ่งาม
ไป ไปไปตรงกันกับตัวเลขที่ผมฝันเนี่ยสามคืนซ้อนเลย
โตใดค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เนี่ยว่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับผม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
มัน ใช่เพราะว่าคืนแรกที่ผมฝันคือผมฝันว่าผมขับรถไปเนี่ยแล้วทีนี้ลงคลองแหกโค้ง
อืม อืม
อ่าทะเบียนรถของผมคือหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับผม
อืม
นั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็มาฝันฝันอยู่ที่บ้านว่ามีประมาณว่าพวกเทวดาหรือว่ายังไงนะครับมาบอกเลขผมนะครับ
อืม
อยากถูกอ่ะซื้อเลยตัวนี้ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
อยากถือก บอกว่าอยากถือกซื้อโลดมัน
ครับตัวเดียวนี่แหละครับตัวเดียวเนี่ยอันนี้คืนที่สองคืนที่สามนี่ก็ที่ว่าไปฉี่นี่แหละครับผมอ่า
อืม
ไปมองเห็นตัวเลขนะครับผมห้าศูนย์เมื่อคืนเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะครับผมห้าศูนย์ผมก็โอ้มั่นใจนะครับว่าห้าศูนย์นี่แหละครับผม
อืม
ห้าศูนย์มาบนมาล่างสิบ่มาล่างบ่น้องนิวค้านเอาเนาะ
น้องนิวคานนะครับน้องนิวคานนะ
แล้วเอาง่ายๆว่าการบน
คานคานอยู่กับพื้นนะครับผม
การบนการบนกันลางเหมือนน้ำในพี่น้อง
ล่าง
ครับคานทะเบียนรถก็หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับผม
อืม
ครับ
โอปอมั่นใจตัวใดบัด
มันมั่นใจมั่นใจคือห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
มันใจอะไร
นะครับแล้วก็หกสี่สี่หกนะครับ
อืม
หาศูนย์กับสี่หก
ครับผมที่ที่ที่ชอบส่วนตัวนะครับผม
หกสี่สี่หกส่วนตัวอืม
ส่วนตัวนี่คือหกสี่สี่หกครับ
เอาขอเบิ่งที่โอปอเตรียมมาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่มื้อนี้
นี่ครับ
เพิ่นหยอจนยับมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยเพิ่น
มุนปุ้ยว่าอะไรพี่น้อง เขินไหลพี่น้อง
ฝันคักหลาย
ผมไม่
โดนหลอกกล้อง
ไม่ผมผมผมไม่เขินตรงไหนคือเขินตรงไอ้อะอะไรนะน้องนิวคานนะนะ
คาน
เป็นเลขวิทยาลัยได้แอดวิหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเป็นทะเบียนรถพี่น้องเอ
เลขล่าง
ครับผม
ฟซีทุกท่านส่วนวงกลมเมืองเกิงอยู่นี่ก็คือห้าศูนย์
ครับ
และห้าหนึ่งเอาไงว่าเลขทะเบียนรถมาตัดเลนออก
เห็นไหมครับเห็นทางนี้เห็นไหม
ตัวรองก็คือหกสี่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน
ครับ
อืมแล้วค่อยเลื่อนเอา
ให้ทางนี้ดูก่อนนะครับผม
จ้าเอาค่อยเลื่อนเอาหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งตัดเลนออกเป็นห้าศูนย์หาหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะนี่คือตัดออกจากทะเบียนรถ
แม่น
ครับ
แต่ว่าชอบอีหลีมักแห้งๆได้ใจที่หนึ่งได้ตัวใดก็
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์พี่น้องคักบ่คักบัดนี้
ครับผม
โอ้ยงวดที่แล้วก็ซื้ออยู่ได้ล่ะโอปอห้าศูนย์นี่
ผมอยู่มักหนึ่ง
มันตรงกับทะเบียนรถด้วยนะครับ
อืม
สัญจรผมละมักหนึ่งหนึ่งหมดนี่แหละ
คือผม
ฮะเป็นหยังคือมักหนึ่งหนึ่ง
มันเปลี่ยนไปเด็ดเบิดเลย
หนึ่งหนึ่งก็มานี่แหละครับผม
สิออกเลขเบิ้ลบ่เหรอ
อืม
เป็นทะเบียนรถนี่แหละครับ
แม่นถามมันเบิ่นมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งสิ
อืม
เป็นไปได้หมด
โอ้ตัด
ทุกรูปแบบ
เลขเลขสัญจรบ่อาจารย์
แม่นแม่นสัญจร
ผมว่าอันนี้น่าจะมาล่างนะเพราะว่าผมเห็นน้องนิวคานอ่าคานคานนะครับคาน
อืมค่ะอ่ะ
ระวังเด้อพี่น้องสิปัจจุบันหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เออ
จากโอปอ
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความฝัน
ไม่ค่ะ หนึ่งหนึ่งสิมีผู้ซื้อบ่นี่พี่น้อง
ครับ
มันออกไปบางใดนี่เด้
โอ้ยเป็นไปได้เบิดได้สัญจรพี่น้อง
แม่นบ่
<coughs> แม่น
คือ สามคืนติดนะครับผมเลขตัวเนี้ยสามคืนติดนะครับผม
ห้าศูนย์
ใช่
สัญจรสัญจรงวดก่อนออกหาหาเด้
ติงวดนี้สิ
โอ้
แม่น
ออกห้าศูนย์น่ะ
ไม่แน่นะครับผม
อืม
คือมาจากไหนคือมันตัดมาจากทะเบียนรถด้วยนะครับผม
อืม
อืม
ที่มีเพิ่มก็คือหกสี่ หกสี่นี่เป็นตัวที่ชอบนะครับผมตัว
ชอบบ่ ค่ะ
อืม
ที่ชอบ
ตัว
ส่วนตัวก็เป็นตัวรอง
อืม
อืม
นะครับ
ตัวรองไว้คือบ่บ่บ่คักเท่าห้าศูนย์
ครับอันนี้ผมมั่นใจตัวนี้นะครับ
อืม
ก็ใช้วิจารณญาณ
อดบ่ได้ว่าสิบ่บอกอดบ่ได้มาฝันดูแถบาดนี้จ้ะ
ครับ ครับผมมัน คือมันสามคืนไงก็เลยอยากจะแบ่งปันนะครับ
คือโอปอสิบ่ซื้องวดนี้
ครับ
เพราะว่าอันคันบอกแล้ว
ไม่ซื้อครับผมไม่ซื้อครับ
เพิ่นบ่ซื้อ
แต่เมื่อคืนเนี่ยฝันแบบจะๆเลยครับผมเป็นพญานาค
อ๋อ พญานาคองค์เขียวเลยบ่
องค์เขียวครับคล้ายๆเป็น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 ที่เขาสร้างไว้แล้วนะครับผมอ่า
อืมอืม
อืม
แล้วผมก็ไปยืนฉี่อยู่ข้างๆนะฮะ
อืม
น้องนิวก็อยู่ข้างๆผมแต่น้องนิวแต่น้องนิวคาน
ตรงตรงนั้นผมจะมันเป็นที่วัดเลยดิ
โอ
มันเป็นที่วัดที่หลวงปู่แกซื้อมาแล้วตรงนั้นอ่ะ
้ ครับ เอายังไงก็ต้องขอ
ข้างหน้านั่นเด้
ขอโทษขออภัยนะครับผม
แม่นแม่น
ฟังจอดรถนั่นเด้
แม่นแม่น
ก็ถามคนแถวนั้นบอกเขาก็ไป
เจอดีเจอดีกันเยอะเลยตรงนั้นใช่ใช่ใช่
ฉี่กัน เจอดีกันเยอะใช่ไหมครับอ๋อมันมันไม่ไหวเนาะครับผม
อืมเจ้าบ่เบรกแล้วเมื่อวาน
เบรกว่าบอกอยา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 หามแล้ว
อ๋อ
อย่าหามว่าซั่นบ่ทันติ
เต็มเต็มเลยครับผมตามถึงบ้านเลยนะครับผม
อืมเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะ
อ่าแล้วทีนี้ไม่ใช่บางทีเราเราขออนุญาตแล้วบางทีท่านอาจจะมาบอกตัวเลขเราก็ได้เนาะไม่แน่เนาะ
เออเป็นที่มันให้โชคนะ
ครับเพราะว่าเราขออนุญาตแล้ว
อืม
ยกมือไหว้เลยนะก่อนก่อนที่จะ
ค่ะอ๋อเอา
เนี่ยครับ
คันผิดพลาดไปก็ขอขมาเพิ่นเนาะโอปอเนาะ
ครับขอขมานะครับผม
เพราะว่า
คือไม่ได้ตั้งใจคือมันไม่ไหว
เออ
ดีบ่ดี
จริงๆนะครับ
จาก
เห็นเห็นแต่แม่อันขาวเพิ่นว่าหั่นให้ไปฟังพู้นเด้ออย่าเอา
เป็น
ครับ
ฟังนี่เด้อว่าซั่นเพิ่นได้ข้ามทางไป
ครับ
กลายเป็นพระไหนโชคไปเลยเด้
เออ
ใช่ไปทั้งสองคนนะครับกับน้องนิวเนี่ยครับ
เอาไปเอามาอันเทิงสองฝั่งเลยบัดนี้
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> ไปฟังใดก็เจอพี่น้อง
อ๋อ
แต่ก็เป็นแนวทางเนาะ
ห้าโชคห้าหมานพี่น้อง
ค่ะเพื่อโชคเพื่อมาน
ครับผม ครับ
โอปอก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย
ใกล้วันแล้วครับผม
เนาะ
ครับ
เหลือเวลาอีกสองสามหมื่นนะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเอาขอบคุณโอปอหลายๆค่
ครับผม ครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ะ
ผมครับขอบคุณครับ
ครับ
เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามเด้อพี่น้องคันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม